โรคหลอดเลือดสมองครับแบ่งเป็นหลอดเลือดสมองตีบกับหลอดเลือดสมองแตกนะครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า stroke นะครับหรือว่า stroke ก็แล้วแต่คนเรียกซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนไทยของเรานะครับมีโอกาสตายจากโรคนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในสามในช่วงสิบปีที่ผ่านมา และที่สำคัญครับหลายคนเนี่ยนะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยมีโรคประจำตัวบางอย่างและที่พบบ่อยครับคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกนั่นเนี่ยนะครับพบประมาณหนึ่งในสี่ของคนไข้โรคสโตรกทั้งหมดที่สำคัญครับหลายคนเป็นโรคความดันโลหิตสูงแต่มีบางคนครับที่ความดันก็ไม่สูงแต่มีโอกาสเสียชีวิตจากโรคนี้ได้ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุอะไรบ้างที่คนวัยสักสี่สิบหรือห้าสิบกว่าๆมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคโลหิตฝอยสมองแตกโดยที่ความดันก็ไม่เป็นครับ โดยในข้อแรกนะครับคุณเนี่ยบริโภคหอยที่ไม่สุกกับปลาน้ำจืดที่ไม่สุกครับในรูปแบบของหอยโข่งหอยจุ๊บหรือหอยเชอรี่อาจจะเอามาแค่ลวกแต่ข้างในไม่สุกหรือบางคนเนี่ยนะครับกินปลาน้ำจืดที่ไม่สุกเช่นก้อยปลาหรือเก็บปลาจากอ่างเก็บน้ำหรือว่าจากกว้านต่างๆเข้ามาแล้วก็เอามาทำแบบไม่สุกนะครับแล้วพอคุณกินเข้าไปเนี่ยจะมีพยาธิอยู่สองตัวครับที่อยู่ในหอยหรือปลาครับที่เรียกว่า Gnathostoma กับอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Angiostrongylus cantonensis ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยเป็นพยาธิที่เรากินเข้าไปแล้วแล้วมันจะไชเข้าสู่กล้ามเนื้อเราครับจากนั้นบางตัวจะไชเข้าสู่สมองและถ้าเกิดไชไปโดนหลอดเลือดแดงใหญ่สมองคุณมีโอกาสจะเกิดภาวะโลหิตในสมองแตกได้และมีความพิการหรืออาจจะเสียชีวิตได้ครับ ข้อต่อมานะครับคุณเคยได้ยินเสียงฟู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 ในสมองครับซึ่งเสียงฟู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 เนี้ยมันมักจะดังตอนคุณอยู่เงียบๆคนเดียวหรือคุณใกล้นอนหลับครับและถ้าสังเกตให้ดีครับเสียงฟูฟูฟูนี้เนี่ยนะครับมันจะดังพร้อมจังหวะการเต้นของหัวใจหรือชีพจรของคุณครับลักษณะนี้ครับคุณต้องระวังว่าเป็นลักษณะของขยุ่มของเส้นเลือดในสมองซึ่งเป็นขยุ่มที่เกิดจากหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำเนี่ยมันชนกันพอดีและตรงตำแหน่งนั้นครับมีความดันหลอดเลือดที่สูงและมีโอกาสวันดีคืนร้ายตรงตำแหน่งนั้นจะแตกออกและทำให้คุณพิการเหลือเสียชีวิตได้ครับนั่นแปลว่าถ้าคุณมีอาการได้ยินเสียงฟู่ฟู่แบบนี้ในสมองนะครับคุณควรพบผู้เชี่ยวชาญด้านสมองเพื่อขอคำปรึกษานะครับ ข้อต่อมานะครับคือคุณเนี่ยนะครับเสพสารเสพติดบางอย่างครับในกลุ่มของแอมเฟตามีนเช่นยาบ้ายาม้ายาอีก็แล้วแต่คนจะเรียกครับซึ่งสารเสพติดแอมเฟตามีนเนี่ยจะมีผลต่อหลอดเลือดสมองโดยตรงทำให้มันปริมันแตกหรือมันตีบง่ายบางคนนี่อายุเพียงแค่ สามสิบ สี่สิบ เท่านั้นแต่ว่าใช้สารกลุ่มนี้เยอะและก็มีโอกาสทำให้เกิดเส้นเลือดฝอยสมองแตกและเกิดความพิการได้ครับ ในข้อสุดท้ายนะครับหลายคนนี่อาจจะมองข้ามนะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการสะสมกันมานานหลายปีแล้วนะครับคือการนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอซึ่งแบบนี้เนี่ยจะส่งผลนะครับให้ความดันของคุณเนี่ยสูงขึ้นได้เป็นระยะเวลาชั่วคราวลองสังเกตสินะครับ ญาติคนนั้นพ่อคนนี้ล้มในห้องน้ำตอนเช้าเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับความดันจะขึ้นตอนเช้าเพราะคืนก่อนหน้าครับหลับพักผ่อนไม่เพียงพอและมีจุดสังเกตหนึ่งครับของคนที่รู้สึกนอนน้อยคือหลับไม่ลึกหลับไม่พอนะครับมีสี่ข้อครับข้อหนึ่งคือว่าคุณหลับตอนกลางคืนไม่ถึง เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันแต่ต้องไม่นับช่วงงีบกลางวัน ข้อสองคือว่าคุณตื่นกลางดึกเกินหนึ่งครั้งแปลว่าหลับไม่ลึกพอครับ ข้อสามคือคุณฝันเยอะจำความฝันได้หมดแบบนี้เรียกหลับไม่ลึกพอเช่นเดียวกันและข้อสุดท้ายครับคุณตื่นขึ้นมาแล้วตอนเช้ารู้สึกไม่สดชื่นเลยงัวเงียอยากนอนต่อแบบนี้แปลว่าทั้งคืนที่ผ่านมาคุณนอนน้อยหลับพักผ่อนไม่พอและหลับไม่ลึกพอครับ สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับไม่ได้แปลว่าคุณทำวันนี้นอนน้อยวันนี้ทานหอยวันนี้มันจะเกิดโลหิตสมองแตกวันนี้นะครับมันต้องเกิดจากการสะสมมาระยะเวลาหนึ่งตั้งแต่คุณอาจจะเป็นหนุ่มๆสาวๆมาแล้วและคุณโชคร้ายวันนี้ทำให้เกิดโรคเส้นเลือดฝอยสมองแตกในวันนี้ได้ครับ